รัฐวัฒน์จัดให้
ลองแชทกันทุกวันสักหน่อยต้องลาเธอเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนในเฟซเป็นคนรักเป็นคนพิเศษลองดูไหมเธอ สักหน่อยเวลาเธอลองโทรกันทุกวันสักหน่อยเวลาเธอตื่นมาก็ไลน์หาก่อนจะหลับตาบอกบุญไหมให้ฉันได้ฟังลองดูไหมเธอ
ทำ MV แล้วค่ะ
ครับ ครับผม
อะไรยังไงคะ
วันนี้
อะไรยังไงกับเพลงนี้ใช่ไหมครับอ๋อเพลงนี้จริงๆมันก็เป็นเพลงแบบว่าเหมือนสนุกสนุกแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่าน่ารักน่ารักเหมือนชวนให้แบบว่ามารักกันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบลองแกล้งเป็นแฟนกันสักหน่อยปะล่ะ
ใช่
ปัลลา
อืม ปะล่ะครับ
ทำไมถึงเป็นชื่อนี้
ชื่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพอแต่งออกมาแล้วมันก็มันก็แปลกดีปะล่ะมันก็แบบ มันก็เป็นคำที่แบบว่าเหมือนวัยรุ่นนิดๆเนาะกวนๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันยังมีในฮุกมันยังมีความที่แบบว่า simple simple น่ารักน่ารักอยู่แล้วก็บวกกับน้องน้องชื่อกันพอดีมันพอดีเป๊ะเลย
อืมใช่
แกล้งเป็นแฟนกันซะหน่อยปะล่ะ
ได้
ทำไมถึงดึงสองหนุ่มนี้มาร่วม
ก็จริงๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆเป็นไอเดียของมากกี้ครับมากกี้ช่วยคิดให้ที่แบบว่าอยากได้อะไรที่แบบว่ามันใหม่ๆ
อ่า
ขึ้นมาแล้วก็จริงๆความรักก็เป็นสิ่งสวยงาม ก็น้องสองคนน่าจะ represent ออกมาได้ดี
เข้ากับเพลงไหมคะพอแบบเราลองมาสับ
ครับ เข้ามากครับเข้ามากเลยครับผม perfect เลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าชื่อน้องพอดีเป๊ะเลย
อ่า
ใช่
ครับ
แกล้งเป็นแฟนกัน
ตอนที่พวกพี่เขาติดต่อไปแบบคิดนานไหมคะว่าจะมารับ
พอดีเลย
ก็ไม่คิดเลยครับ
ไม่ต้องคิดเลยครับ อย่าไปคิด
ไอ้
ตอบ
ครับ
ไงบ้าง
ตกลงเลยว่าเล่นครับ
ขอบคุณครับ
พี่เขาไปขายงานเรายังไง
ไม่เพราะเราเคยดูแบบว่าเพลงของพี่ป๊อปอยู่แล้วด้วยแบบว่าเพลงที่น้องกันจริงๆเลยที่รู้จักไปเล่นก็ดูอะไรเงี้ยก้มต่ำอะไรเงี้ยเราก็ดูอะไรเงี้ยครับพอติดต่อเราสองคนมาเราก็รับเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
พูดถึง part การทำงานบ้าง
ครับผมวันนี้ใช่ไหมครับก็
หลังจากนี้แบบใช่
ตั้งแต่กี่โมงเอ่ย6 โมงเช้าครับวันนี้เราก็มาเริ่มกันแล้วก็เมื่อวานก็เริ่มซ้อมเต้นกันครับวันนี้เราก็มา
หกโมง
เขาเรียกว่าอะไรซ้อมกันอีกรอบหนึ่งครับก็ลืมไปแล้วครับคืนอาจารย์เขาไปแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวต้องเริ่มใหม่
ค่ะ แสดงว่าได้ท่าแปลกๆมาเยอะใช่ไหมวันนี้มีบ้างไหม
ครับผม ถ้าไม่แปลกครับ
ถ้าสามารถเต้นตามได้อ่า
เออใช่อยากให้ทุกคนได้เต้นในเพลงนี้ด้วย
อ่ะร่วมงานกับพี่ป๊อปเป็นไงบ้าง
ครับผมครับตอนแรกก็แบบเกรงนิดนึงเราก็ติดตามเขาอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยครับแล้วพอได้มาเจอพี่เขาก็
กดดันใช่ไหม
friendly น่ารักดีครับ
อืม
ครับเหมือนปะปีนะครับก็น่ารักดีครับแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราจะได้เข้าซีนด้วย
น้องกัน
ด้วยกัน
กันที่เราต้องเต้นอะไรเงี้ยครับ
อ่ะพี่ป๊อปน้ เป็นไงบ้างวันนี้
น้องๆน่ารักมากจริงๆก็ผมดีใจตั้งแต่ตอนที่ติดต่อไปแล้วน้องตอบรับมาครับก็เป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากที่ ยอมมาทำด้วยกันตรงนี้ตั้งแต่ต้นแล้วก็
โอ้ย ขอบคุณเหมือนกันครับ
ครับ
เรื่องซ้อมเรื่องอะไรน้องเขาก็ไปซ้อมคือแบบว่าให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากผมก็แบบขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูผมว่าน่าจะเป็น MV ที่น่ารักน่ารักครับ
ก้มต่ำก็ทำไว้ดีมาก
เออคาดหวังแค่ไหนคะ
รอบเนี้ยกดดันไหม
โอ้ยอย่าคาดหวังเยอะครับผมเอาให้มันแบบว่าไปตามสไตล์ของเราดีกว่าครับ
เออ
ใช่จริงๆผมว่าทำแล้วมันสนุกแล้วก็มีความสุขก็คนดูก็จะมีความสุขไปด้วยเดี๋ยวมันก็จะโอเคของมันเองแหละครับในแบบนั้น
ครับ
ครับ
ค่ะอ่ะสำหรับทั้งคู่อันนี้คือคาดหวังไหมสำหรับที่เรามาร่วมงาน
ครับ
โอ้ยแค่มาร่วมงานก็ดีใจแล้วครับคาดหวังก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรครับทำให้ดีที่สุดครับผม
ครับ
งานคู่ร่วมกันแฟนๆจะได้เห็นอะไรจากเราบ้าง
ก็ได้เห็นเราสามคนเต้น
แน่นอนแล้ว
ใช่ครับท่าน่ารักมากเพราะว่าเมื่อวานเราก็ไปฝึกมาแล้วแล้วก็กันคิดว่าทุกคนสามารถเต้นตามได้แล้วเพลงที่แบบว่าได้ฟังก็น่ารักดีครับน่ารักเลยใช่
อ่า
ชอบเลยใช่ไหม
ชอบชอบครับ
วันนี้ไหลลื่นชัวร์ไหลลื่นชัวร์ลื่นไหล
หวังว่า ถ้าติดขอไม่เป็นผมแล้วกัน
ก็ยังลุ้นอยู่เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็จะผิดเพราะเมื่อวานเราซ้อมแล้วนะเนี่ย
ซ้อมกันหนักไหมคะก่อนมา
อืม ก็ไม่ได้หนักมากครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ยากอะไรมากแต่ว่าจะเป็นเต้นทุกคำ
อืมเป็นแบบมือ
อ่า
เต้นทุกคำ
ไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ป๊อกช่วย
อืม
โอ้ผมก็เพิ่งมาแกะอีกทีเมื่อเช้านี่เหมือนกันครับตอนแรกนี่แบบว่าคือด้วยความที่ช่วงหลังเวลามันไม่พอดีกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอย่างเมื่อวานที่น้องไปซ้อม
แต่
ครับ
ผมก็ไม่ได้ไปด้วย
อืม
เพราะว่าผมไปเล่นที่ระยองมันไม่พอดีกันสักทีก็เลยไม่เป็นไรถ้างั้นน้องซ้อมไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่นอกรอบเอง
อืม
จะได้รับชมกันเมื่อไหร่ยังไงคะพี่ป๊อกแฟนๆ
ใช่ เพลงนี้ก็มิวสิกวิดีโอจะ on วันที่ 28 นี้นะครับผมเมษายนนี้ก็ฝากด้วยครับเข้าไปดูได้ที่ YouTube Mindset Mob นะครับแล้วจริงๆก็ตามช่องเพลงต่างๆก็สามารถดูได้สตรีมมิ่งก็หาฟังได้ทุกสตรีมมิ่งครับ ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยเหมือนกันครับ
ฝากด้วยครับ
รัฐวัฒน์จัดให้